vivo X100 Pro นะครับหลุดสเปคจะมีกล้องซูมระดับ 100 มิลลิเมตรพร้อมกับเลนส์ Vario-Apo นะครับ Sonnar จาก Zeiss นั่นเอง เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ดูเหมือนว่ามือถือ vivo กำลังจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงตระกูล X Series รุ่นใหม่นะครับ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้โดยใช้ชื่อว่า vivo X 100 โดยจะยังคงเน้นคุณสมบัติของด้านการถ่ายภาพเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เริ่มที่จะมีข้อมูลหลุดออกมาบ้างแล้ว ในส่วนของข้อมูลนะครับหลุดมาจาก Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดที่น่าเชื่อถือได้ท่านหนึ่งในประเทศจีนนะครับได้มีการบ่งบอกถึงข้อมูลของ vivo X100 Pro ในบางส่วนด้วย ชี้เห็นถึงเลนส์ periscope นะครับหรือเลนส์ซูมนั่นแหละทางยาวโฟกัส 100 มิลลิเมตร ในส่วนของเซ็นเซอร์ที่ใช้เนี่ยเป็น OmniVision OV 64B นะครับ ในส่วนของ ความละเอียดเพิ่มเติมเขาจะมีอีกตัวหนึ่งคือกล้องความละเอียด 64 ล้านพิกเซล พร้อมกับเทคโนโลยีรวมพิกเซล 4 in 1 นะครับ และการซูม 2x อันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ออกมาใช้ นอกจากนี้นะครับ vivo X 100 Pro เนี่ยจะยังมาพร้อมกับเลนส์ Vario-Apo นะครับ Sonnar ของทาง Zeiss นะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์หลักเนี่ยที่มีความละเอียด 53 ล้านพิกเซลของ Sony นะครับสำหรับข้อมูลอื่นๆเนี่ยคาดการณ์ว่า vivo X 100 นั้นจะมีทั้งหมด 3 รุ่นได้แก่ X 100 100 Pro และ 100 Pro Plus โดยคาดการณ์ว่ารุ่นมาตรฐานอย่าง X 100 จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Dimensity 9300 นะครับ ส่วนตัวท็อป X 100 Pro Plus นั้นจะใช้ฮาร์ดแวร์และกล้องที่มีการอัปเกรดมากกว่ารุ่น Pro ขึ้นไปอีกนะครับ โดยคาดการณ์ว่าตัวกล้องเนี่ยเลนส์หลักจะอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลของ Sony IMX 989 ที่มีขนาดใหญ่ที่ 1 นิ้ว พร้อมกับตัวชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ พร้อมกับชิปประมวลผล V3 รุ่นใหม่ด้วย จากรายงานล่าสุดนะครับ เชื่อว่า vivo X 100 X 100 Pro นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกา และ X 100 Pro Plus จะมีการเปิดตัวอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นช่วงต้นปี 2024 หรือปีหน้า ก็มารอดูกันนะครับว่ามือถือนี้เนี่ยมีการเปิดตัวแล้วจะมีอะไรที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย